เอามาอย่าป้าเอามาไปปะเอามาป้าปะ อันยองสวัสดีค่ะจิลูก
Bye.
<laughs> ใส่น้องเล่กดกล่องให้เนาะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายคลิปแล้วสวัสดีจ้า นอนคุย <laughs> นอนถาพ่อน้องเล่พ่อน้องเล่ลูกค้านัดมาบริษัทสิพากันนั่น ไปทะเลวสันเถาะมื้อนี้ก็เข้ามาก่อนเข้ามาแนะนำอาหารเสริมเนาะจ้าได้เข้ามาแล้วก็ต้องมาขายของว่าสันเถาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายคลิป อันแม่น้องเล่กะสิเข้ามาขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณลูกค้าที่น่ารักเนาะที่เขามาสั่งสินค้ากับแม่น้องเล่แม่น้องเล่กะบ่รู้ว่าอัน สิหาคำใดมาขอบคุณเนาะอันแม่น้องเล่กะ ขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็ยังอันเป็นลูกค้าดีๆกับแม่น้องเล่อยู่แม่น้องเล่กะรับรองจ้ามีสินค้าให้ทุกคนเนาะที่มาสั่งสินค้ากับแม่น้องเล่แม่น้องเล่ก็มีของแถมให้ทุกคนว่าซั่นเถาะกะสำหรับคนที่สั่งสินค้าท่านได้โอนเงินเข้ามาก็รีบโอนนะจ้าแม่น้องเล่ก็สิฟ้าวจัดสินค้าให้นะจ้าสำหรับคนที่อันโอนเข้ามาแล้วแม่น้องเล่ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะรอแต่ส่งซื่อๆน้องเล่เห็นหยังลูกมาพี่มาพี่ เอ้าคนเก่ง <laughs> คุ้มใจแว่นตา น้องเล่ขายของซอยแม่นะลูก บ่ว่าสิเป็นวิตามินซีเครื่องสำอาง หรือว่า อันเอียงก็เขาเอิ้นเอียงก็คอลลาเจนลืมเนาะก็สั่งเขามาได้สั่งเขาจองมาจองกับแม่น้องเล่ได้ว่าซั่นเถาะอันคลิปนี้กะเข้ามา ให้หายคิดถึงกันเนาะจ้าเขามาขายสินค้าว่าซั่นเถาะเอาง่ายๆแม่น้องเล่ก็เป็นแม่ค้าแม่ค้าขายสินค้าก็ขอกำไรอยู่จักหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะบ่ว่ากันเนาะ <laughs> เสียงอ่อยลงอ่อยลงว่าซั่นเถาะกะขอบพระคุณมากๆค่ะน้องเล่ปิดคลิปให้แม่หน่อยลูกขอบคุณค่ะแล้วๆปิดคลิปให้แม่ ไปไปไปปิดคลิปปิดคลิป bye bye ออกมา bye bye เดี๋ยวน้องเล่กับ bye bye
Bye.